เงินบาทเขาบ่ได้ผิดหยังเลย ขึ้นอยู่กับเฮาล้วนๆเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนาะ บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ ขึ้นอยู่กับเจ้าของนะ โทษหั้นโทษนี่ โทษเงินบาทว่าซั่น เฮ้ย โทษเจ้าของหั้นเป็นหยัง ไม่รับเงินบาทว่าซั่น คันบ่ถืกอันเว้าแนวนี้นะเนาะ ผู้เขาที่เป็นคนไทยเขาสิรู้สึกจั่งใดหือ เว้าแนวนี้ เอาอีหลี ให้คิดดีๆเด้ เว้าแนวนั้นน่ะ มันเกี่ยวกับเงินบาทอยู่บ่ เงินบาทบ่ได้ผิดหยังเลย ปกติเขาก็ซังเฮาแฮงแหละ แฮงไปเฮ็ดแนวนี้สิบ่ซังตายสิบ่ตะสู เสียหายไปเลยนี่นะ เงินบาทเขาบ่ได้ผิดหยังเลย ขึ้นอยู่กับเฮาล้วนๆเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนาะ บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ ขึ้นอยู่กับเจ้าของนะ โทษหั้นโทษนี่ โทษเงินบาทว่าซั่น เฮ้ย โทษเจ้าของหั้นเป็นหยัง ตาหน่ายเนาะ ไม่รับเงินบาท
สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่า สาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ทางการลาวแจ้งเตือนให้เสพข่าวอย่างมีสติ ทางการลาวบอกว่าประเทศลาวไม่ได้ด้อยค่าเงินตราต่างประเทศหรือว่าเงินตราใดๆของประเทศอื่น อาจจะมีการเข้าใจผิดกันว่าบางสื่อหรือว่าบางโซเชียลเอาไปโพสต์ว่าไม่ใช้เงินบาทหรือว่าไม่ใช้เงินตราต่างประเทศ แล้วก็ไม่รับเงินบาท แต่ทีนี้ทั้งนั้นทางการลาวเขาก็ออกมาโพสต์แจ้งเตือนว่าให้เสพข่าวอย่างมีสติ เพราะว่าทางการลาวต้องการที่จะรณรงค์ให้ใช้เงินกีบ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้เงินตราต่างประเทศ ขอให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปของทางการลาวเขาโพสต์กันเลยนะคะ ว่าเขาพูดถึงเรื่องเงินกีบหรือว่าเรื่องเงินตราต่างประเทศกันอย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ກໍລະກົດ 2024 ນີ້, ທະນາຄານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ໄດ້ອອກມາໂພສຂໍ້ຄວາມຜ່ານເພຈທາງການຂອງທະນາຄານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ວ່າ ຈາກກະແສຄວາມຕື່ນຕົວຂອງສັງຄົມທີ່ພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍໄດ້ຊຸກຍູ້ການນຳໃຊ້ເງິນກີບຢ່າງກວ້າງຂວາງ ເປັນສິ່ງທີ່ໜ້າຍ້ອງຍໍ ແລະ ສັນລະເສີນ, ເຊິ່ງໄດ້ຜົນຕອບຮັບຈາກສັງຄົມ ແລະ ສື່ອອນລາຍເປັນຢ່າງດີ. ແຕ່ກົງກັນຂ້າມ, ໄດ້ມີທັດສະນະຈາກສື່ອອນລາຍຟຣີແລນຈຳນວນໜຶ່ງ ໄດ້ກ່າວວ່າ ເປັນການເອົາປຽບລູກຄ້າ ແລະ ນັກທ່ອງທ່ຽວ ດ້ວຍການຫ້າມຊຳລະເງິນຕາຕ່າງປະເທດ, ກຳນົດອັດຕາແລກປ່ຽນດ້ວຍຕົນເອງທີ່ຕ່ຳກວ່າຄວາມເປັນຈິງ, ປິດບໍ່ໃຫ້ມີບັນຊີເງິນຝາກເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ແລະ ອື່ນໆ. ທະນາຄານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ໃນຖານະເປັນຜູ້ຮັບຜິດຊອບວຽກງານນີ້ ຂໍໃຫ້ຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມແກ່ສັງຄົມ ເພື່ອໃຫ້ມີຄວາມເຂົ້າໃຈ ແລະ ເຊື່ອໝັ້ນວ່າ ນັ້ນເປັນພຽງການສະແດງອອກຄວາມຕື່ນຕົວຂອງສັງຄົມທີ່ຢາກຊ່ວຍພາກລັດໃນການຫຼຸດຜ່ອນການໃຊ້ຈ່າຍເງິນຕາຕ່າງປະເທດໃນສັງຄົມທີ່ມີຄວາມຊິນເຄີຍມາແຕ່ດົນນານ ເພື່ອແກ້ໄຂບັນຫາອັດຕາແລກປ່ຽນ, ເງິນເຟີ້ ແລະ ຕ້ອງການໃຫ້ຜູ້ມີເงิນຕາຕ່າງປະເທດໄປແລກປ່ຽນນຳທະນາຄານກ່ອນຈະໃຊ້ຈ່າຍຕາມກົດໝາຍ, ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດເພື່ອຈຸດປະສົງດ້ອຍຄ່າ ຫຼື ກຽດຊັງສະກຸນເງິນຕາຕ່າງປະເທດໃດໜຶ່ງ, ດັ່ງທີ່ສື່ສັງຄົມອອນລາຍກ່າວອ້າງ ທີ່ມີຄວາມຄາດເຄື່ອນ ແລະ ບິດເບືອນຄວາມຈິງ. ທຸກສະກຸນເງິນຕາຂອງແຕ່ລະປະເທດກໍລ້ວນແລ້ວແຕ່ມີຄວາມໝາຍ, ມີຄຸນຄ່າ ແລະ ນຳໃຊ້ເປັນສື່ກາງໃນການຊຳລະຢູ່ພາຍໃນປະເທດຂອງຕົນຕາມຄາດໝາຍ. ສຳລັບຢູ່ ສປປ ລາວ, ອີງຕາມກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການຄຸ້ມຄອງເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ໄດ້ກຳນົດມີແຕ່ເງິນກີບເທົ່ານັ້ນ ທີ່ເປັນສື່ກາງໃນການຊຳລະທີ່ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍໃນດິນແດນ ສປປ ລາວ ຄືກັບປະເທດອື່ນໃນໂລກ. ຜູ້ໃດມີເງິນຕາຕ່າງປະເທດ, ບໍ່ວ່າສະກຸນເງິນໃດ, ຈະເປັນຄົນລາວ ຫຼື ຄົນຕ່າງປະເທດ, ຕ້ອງໄດ້ແລກປ່ຽນເອົາເງິນກີບນຳທະນາຄານກ່ອນຈະໃຊ້ຈ່າຍ ແລະ ສາມາດຄອບຄອງເງິນຕາຕ່າງປະເທດ, ມີບັນຊີເງິນຝາກເປັນເງິນຕາຕ່າງປະເທດ ແລະ ດຳເນີນທຸລະກຳການເງິນໄດ້ປົກກະຕິຕາມເປົ້າໝາຍທີ່ກຳນົດໃນລະບຽບການກ່ຽວຂ້ອງ. ດັ່ງນັ້ນ, ຈຶ່ງຂໍແຈ້ງໃຫ້ບັນດາທ່ານເພື່ອຊາບ ແລະ ເຂົ້າໃຈຕາມນີ້ດ້ວຍ.
เราก็ได้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าเขาออกมาแถลงการณ์กันอย่างไรเนาะ แอดมินก็จะขอแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังกันคร่าวๆ นะคะ แต่ถ้าใครรู้เรื่องหรือว่าใครฟังภาษาลาวออกก็ปล่อยผ่านนะคะ แต่ก็มีคนไทยบางคนนะคะ บางคนที่เขาฟังภาษาลาวออกไม่หมดทุกคำ แต่ถ้าแอดมินเองพูดคำไหนผิดไปหรือว่าไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่า จากกระแสการตื่นตัวของสังคมที่พ่อค้าแม่ค้าได้พยายามผลักดันให้ใช้เงินกีบกันอย่างมากนั้น เป็นที่น่าชื่นชมสรรเสริญเป็นอย่างมาก ที่อยากจะช่วยประเทศ แต่ก็มีสื่อสังคมออนไลน์จำนวนหนึ่งได้กล่าวว่า เป็นการเอาเปรียบลูกค้าและนักท่องเที่ยว ด้วยการห้ามชำระเงินตราต่างประเทศ และกำหนดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่กำหนดต่ำกว่าความเป็นจริง ปิดไม่ให้มีเงินฝาก เงินตราต่างประเทศและอื่นๆ ธนาคารแห่ง สปป ลาว ในฐานะผู้รับผิดชอบ ขอให้ข้อมูลนี้เพิ่มเติมแก่สังคม เพื่อให้มีความเข้าใจ และนั่นเป็นการแสดงออกของสังคมที่อยากช่วยประเทศ อยากให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศลาวนำเงินของคุณไปแลกธนาคารก่อน ก่อนที่จะเข้ามา เที่ยวใน สปป.ลาว แต่ไม่ได้เป็นการเหยียดเงินตราต่างประเทศอย่างที่เข้าใจกัน หรือว่าเกลียดชังเงินตราต่างประเทศด้วย <coughs> หรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือที่สื่อสังคมออนไลน์กล่าวอ้างอยู่ในโลกโซเชียลกันนั่นเลย ที่มีความคลาดเคลื่อนและบิดเบือนความเป็นจริง สกุลเงินตราต่างประเทศก็ล้วนแต่มีความหมายกันทุกประเทศ แล้วก็มีคุณค่าและก็นำไปใช้ในการชำระอยู่ภายในประเทศของตนตามอัธยาศัย สำหรับอยู่ สปป.ลาว อิงตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศ ได้กำหนดเงินกีบเท่านั้นเป็นสื่อกลางในการชำระอย่างที่ถูกต้องในดินแดน สปป.ลาว เหมือนกับประเทศอื่นๆ ในโลก ใครที่มีเงินตราต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินไหน ไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือว่าคนต่างประเทศ ก็ต้องให้แลกเปลี่ยนเงินเอาเงินกีบกับธนาคารก่อน ก่อนที่จะไปใช้จ่ายและสามารถครอบครองเงินตราต่างประเทศที่มีบัญชีเงินตราต่างประเทศและดำเนินการธุรกรรมการเงินได้ตามปกติ ตามเป้าหมายที่กำหนดระเบียบการเกี่ยวข้องนั้น จึงขอแจ้งให้บรรดาท่านทั้งหลายทราบ และได้เข้าใจตามนี้ด้วย โอเคนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะ ก็เขาก็แค่แจ้งมาเพื่อให้ทราบว่าบางคนนะคะก็เข้าใจผิดว่าประเทศลาวนั้นไม่ต้องการเงินตราต่างประเทศ แต่จริงๆ แล้วอ่ะ เขาเพียงแค่อยากจะให้ก่อนที่จะเข้าไปประเทศลาว ก็ควรที่จะแลกเงินเป็นเงินกีบซะก่อน ก่อนที่จะไปใช้จ่ายในประเทศลาวเนาะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นทุกประเทศนะคะ ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหน เราก็ควรที่จะแลกเงินตราของประเทศนั้นๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้จ่ายในประเทศของเขาเนาะนะคะ เอาเป็นว่าใครรู้แล้วก็ผ่านนะคะ ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ